สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ ใน Webtoon วู้ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะอ่านเรื่องปฏิบัติการแปลงโฉมลูกสาวเจ้าพ่อค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองอ่านดูนะคะ ก็ลองโหลดได้เลยค่ะ นะคะ เอาล่ะนะคะเราจะมาเริ่มอ่านกันเลยนะคะในเรื่อง ที่หนึ่งใหญ่ปีศาจ ผมชื่อเมฆครับ เป็นนักเรียนม.ปลายธรรมดาคนหนึ่ง ชีวิตม.ปลายต่อจากนี้ก็คงน่าเบื่อไม่ต่างจากม.ต้นที่ผ่านๆมาสักเท่าไหร่ แต่มีอยู่สิ่งที่ทำให้ผมอยากมาเรียนสุดๆเลยก็คือ สาวๆ เฮ้ยดู ไอริน ไอดอลกำลังมาแรงในตอนนี้น้องมิ้นม.2น่ารักใสๆกำลังดีเลย อ่ะนั่นพี่ต่ายบรรณารักษ์สาวเพื่อนก็ดีอ่ะ สมกับเป็นโรงเรียนขึ้นชื่อว่ามีนักเรียนหน้าตาดีที่สุด ดีใจจริงๆที่เกิดมา แล้วยายนั่นล่ะ ขนหน้าแข้งดกอย่างกับปลาและเมาะ ผมก็สักกระทรงเป็นเมือกนั่นสระครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เดินคายขี้มูกนั่นแต่เฉย ยายสิ่งมีชีวิตพาเราพาก็ที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังสยองขวัญนั่นมันอะไรกันฟะ ทิ้ง อย่าไปสบ ตาเดี๋ยวก็ตายแล้ว นั่นมันยายสันเลยนะ ใครฟ้าช่วยยังกับผู้ชาย ยายนั่นนะว่ากันว่าเป็นลูกสาวของผู้มีอิทธิพลในประเทศทั้งค้า อาวุธสงครามเกี่ยวข้องกับยาเสพติดปีที่แล้วเคยมีคนไปทำให้นายไม่พอใจพอวันต่อมาก็หายตัวไปจากโรงเรียนเหลือแต่โต๊ะเปล่าๆปีน่ากลัวชะมัดผมกลัว ยังไงก็อย่าไปยุ่งกับยายนั่น ดีกว่าคุยขนลุกชะมัด หัวเด็ดตีนขาดยังไง เราก็ไม่มีทางเอาชีวิตไปเสี่ยงกับผู้หญิงพักนั้นแน่ๆ พักเที่ยงติ๊งติ๊ง เฮ้ยเที่ยงแล้วไปเตะบอลกัน โอ้โหเหรอวะเอ้ยโอ้โหรีบเหรอวะขอเพิ่งนั่งไม่ถึง3 วิไอ้เมฆไปเปล่า ระดับนี้ไม่มีพลาดครับผม จริงๆแล้วไอ้กีฬาเตะบอลอะไร เนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบนักหรอกแต่ว่า มันดันเป็นกีฬาที่สาวๆชอบซะด้วยนะสินะ <laughs> เพราะผมน่ะมีความฝันอยากจะควงสาวๆน่ารักเป็นแฟนสักคนก่อนจบม.ปลาย เฮ้ยลูกเมื่อกี้สวยมาก ขออีกลูกเด มันก็ต้องเรียกเรตติ้งกันหน่อย คอยดูนะผมจะเตะลูกเตะสุดประทับใจ ได้เลย ปิ้ง แล้วสาวๆจะตะลึงในความเท่ของเรา ฝ่าวไปเลยลูกพ่อ เฮ้ยเตะไปไหนวะ มันออกนอกสนามไปแล้ว ไปเก็บมา เฮ้ยระวัง หือ ปัก เปาะ ชิหาย แจ็คพอตแต่แหกกลางในวีสาพอดี ตายหอง ตอนพิเศษ สวัสดีค่ะ หนูชื่อชมพู่ เป็นประธานชมรมวาสานะ ตั้งเองเป็นเอง มีสมาชิกทั้งหมด1คนนั่นคือ ฉันเอง กำลังมองหาข่าวมาเขียนอยู่ค่ะ หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง หันพร้อมๆกัน เฮ้ยเหนื่อยแป๊บ ปีนปีน หือ นั่นมันอะไรน่ะ ทำไมมีรถลีมูซีนมาจอดที่หน้าโรงเรียนเราด้วย ก็บอกแล้วกี่ที ฮะ ว่าอย่าบีบแตรเรียก ค่ะขอโทษครับ คุณหนู ยายนี่เองเหรอ เป็นใครกันนะเนี่ย เอาล่ะ ฉันจะคอยจับตาดูเธอเอาไว้ เอาล่ะนะคะ ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่า อ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย